สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่วีระฟาร์มอยู่นะครับซึ่งมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาชมงานอ่าฟาร์มปลาของเพิ่นนะครับซึ่งเพิ่นได้มีการเลี้ยงปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับเพื่อสิขายลูกปลาให้กับเกษตรกรนะครับตัวนี้นะครับข้อมูลมันมีแบบใดแน่นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับใหม่ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วีระสดใสบ่ครับ
ครับผมวีระชัยศรีสดครับชื่อชื่อวีระครับผม
ครับวีระใส ซื้อซื้อเหรียญซื้อวีระนะครับ
ครับก็อ่าผู้ประกอบการกับอ่าซื้ออ่าฟาร์มกับวีระฟาร์มนะครับผมอยู่
ครับ
อ่าสามสิบเก้าหมู่แปดบ้านโนนแดงตำบลย่างอำเภอกันทรารมย์อ่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
ครับมื้อนี้ผมกับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ามาศึกษาดูงานนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงปลานะครับ เพราะว่าอยู่นี่นะครับเพิ่นมีชื่อเสียงนะครับ ในเรื่องเฮ็ดประมงน้ำจืดนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวอยู่ฟาร์มเฮามีเฮ็ดหยังแหน่ครับเกี่ยวกับประมงนี่ครับ
ตอนนี้ก็จะมี มีปลาปลากับมีหลายชนิดมีปลานิลมีนาปลานิลแปลงเพศปลาหมอชุมพรแปลงเพศนะครับปลาตะเพียนปลาในปลาอิสบปลานวลจันทร์นะครับปลาจีน แล้วก็อ่า แล้วก็กบแล้วก็หอยตอนนี้พิเศษคือคือคือหอยนะครับพวกหอยหอยเชอืรี่เฮานี่แหละครับเพราะว่า
อ ม
ผมเนี่ยเห็นว่าที่อ่าแต่ก่อนมันหลากหลายเขา เอา ใส่กระสอบไปโยนให้รถเหยียบนำทางแล้วก็เอายามาฆ่ามัน
ครับ
ผมก็เลยเอามาปล่อยไว้อยู่ฟาร์มนะครับเพราะว่า เริ่มต้นนี่มากินหอยบ่คือว่าสิขายหอยดอก แต่ว่าเอาไปเอามามันเบิดครับหอยหอยอยู่ตรงหน้ามันเบิดเลยมีคนมาขอซื้อ
อืม
แล้วก็มาให้ราคาผมนะครับตะกี้บ่แพงครับกิโลละสิบบาทบักหอยอันที่บ่ทันได้ต้มบ่ทันได้แกะหัวนะครับ
ครับ
อ่าแกะหัวแล้วเขาให้หกสิบบาทแต่ปีนี้ปีนี้นะครับบ่ทันได้ต้มบ่ทันได้แกะหัวนี่กิโลสามสิบบาทบ่พอขายครับ
อื
แล้วก็ต้มแล้วมารับกับหม่องราคาส่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ม โอ้โฮ
บ่มีแต่สิขายครับ
สุดยอดอีหลีบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
สุดยอดนอกจากจะมีหอยจะจะมีปลาแล้วก็ยังมีหอยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมื้อนี้จังได๋เราก็ต้องได้เบิ่งกันทั้งเบิดนะครับอ่าตัวนี้เป็นบ่อหยังครับนี่
ตัวนี้เป็น บ่อแม่พันธุ์ปลาดุกนะครับตัวนี้เป็นปลาปลาดุกรัสเซีย
อื
นะครับเป็นเมเป็นเมรัสเซียซึ่ง
ม ครับ
ผมก็ จัดเวลาผสมนี่จะใส่รัสเซียกับรัสเซียนะครับแล้วก็เต้าตัวที่บิ๊กอุยก็ใส่แม่แม่อุยนาผสมกับกับพอรัสเซียจะเป็นบิ๊กอุย
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นอ่าเป็นปลา เศรษฐกิจนะครับเพราะว่าไอ้ปลาดุกนี่ อ่าหัวเสือบ้านเฮานี่ต้องการหลากหลายเพราะว่าไอ้ร้านขายส้มตำร้านร้านต่างๆต้องการสูงและบ้านเฮาก็ อ่ามากินพอมัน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 
อืม
แซ่บ
กินง่ายเนาะ
ก็กินง่ายกินง่าย
กินง่ายนะครับกะ
ตัวนี้ก็
มีการผสมพันธุ์เองนะครับอยู่นี่ต้นต้นนี้ก็บ่บ่กบนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ตัวนี้ก็กบ กบกบกบไม่เตรียมเป็นแม่พันธุ์ปีหน้าครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้า
อ๋ออันนี้กบใหม่เตรียมเป็นแม่พันธุ์ปีหน้านะครับตัวนี้แหละครับตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ก็เป็นปลาดุกตัวผู้ครับเป็นเป็นพ่อพันธุ์ครับเป็นพ่อพันธุ์
อ๋อ อ่าบัดนี้เรามีจุดสังเกตบ่
นี่นี่ครับเดี๋ยวผมเอาอาหารไป
เดี๋ยวเพิ่นสิหว่านอาหารให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โห
คือว่าก็สังเกตครับเบิ่งจังซี่สิบ่ฮู้ครับแต่ว่าจากฮู้เพศก็คืออ่าจับหงายหงายท้องเบิ่ง
สุด อ๋อ
ตัวแม่ตัวแม่ก็สิมีกลมๆตัวผู้ก็จะมี
มีเดือยออกมา
มีเดือยมีเดือยออกมานะครับโอ้เห็นชัดเจนนะครับชัดเจน
อ๋อเห็นชัดเจนนะครับในการ แยกพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุดยอดบ่ล่ะครับ
นี่ก็ที่ว่านี่
โอ้
พอดีว่ามีมีลูกค้ามาซื้อลูกปลาดุกไปไปเลี้ยงพอดีนะครับ
สุดยอดอีหลี อ๋อนี่นะครับมีลูกค้ามาซื้อ
ครับสลับป้าหันหน้ามาเนี่ย
อันนามาออกคลิปเออนี่นะครับ
ครับตัวนี้ซื้อพี่เลี้ยงนะจะไหนครับนี่
สืบไปเลี้ยงลงทอ
ไปเลี้ยงใน ลงทอเนาะตัวนี้ในทอครับผม
ลงทอ อันนั้นผูกพับค่ายก็เลยเอาใส่ทอเลี้ยง
โอเคตัวนี้เลี้ยงเกษตรกรได้ไปเลี้ยง
อ๋อผูกผ้าค่ายนะครับ
จ้าก็เลยเอาอันปลาลง
ครับผม
ไปเลี้ยง
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นหมองเฮ็ดงานหมองแพ็กลูกปลานะครับหมองแพ็กลูกปลาลูกกบอยู่ตัวนี้
อ๋อ
ทั้งที่ก็จะเป็นฐานเพาะเพาะพันธุ์ปลานะครับเพาะพันธุ์ปลาตัวนี้จะเพาะปลา ทั้งไอ้เพาะปลาดุกทั้งปลาตะ ตะเพียนทั้งยี่สกนวลจันทร์ก็จะจะพออยู่อยู่อยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ฝั่งพุ่นก็จะเป็นสมาชิกเก็บแต่ตอนนี้
อ๋อ
อ่าบ่ได้ อ่าช่วงนี้ปลากับค่อนข้างจะเบิดไข่ก็เอาปลาหมอชุมพรขึ้นมาพักขายรุ่นนี้ก็
อื ม
อ่าสี่ถึงห้า สี่ถึงห้าเส้นนะครับตัวนี้ความยาวสี่ห้าเส้นตัวนี้ขายตัวละ ตัวละบาทห้าสิบตังค์
ตัวละบาทห้าสิบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผมบาทห้าสิบครับ
ผู้ใดสนใจนะครับ
ครับ
อยากมาได้ไปเฮ็ดแนวอยากมาได้ล่องไปเลี้ยงนะครับแวะมาถาสอบถามได้นะครับตัวนี้
ครับปลานี่ก็
ปลาหมอชุมพรนะครับนี่ฟังนี่เป็นหยังครับเนี่ย
ครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาลูกปลาหมอชุมพรคือกันครับแต่เป็นคนละไส้กับคนละไส้กับเมื่อกี้นะ
อืม ตัวตัวนี้จะเล็กกว่า
ตัวนี้เล็กกว่านะครับ
อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
นี่ยังไงครับได้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่คือ
นะครับนี่ปลาหมอชุมพรครับ
นี่นี่คือลูกปลาหมอชุมพรนะครับ
รุ่นรุ่นนี้ตัวละบาทความยาวสามถึงสี่เส้นครับตัวนี้ตัวละบาท
ตัวละหนึ่งบาทนะ
ตัวละหนึ่งบาทครับผม
นะครับ
ที่ลดลงไปนะครับตัวละ เจ็ดสิบตังค์นะครับหกสิบเจ็ดสิบตังค์นะครับ
อ๋อมีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกนะครับ
ครับครับผม
คันตัวใหญ่มันหลอดตายแล้วนะครับก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัวนี้จะเป็นลูกปลาดุกนะครับ มันมีกระ เอากระชอนมาตัดเบิ่งก็มีกัดกันบ้าง ตัวนี้ลูกปลาดุกนะฮะ
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้ปลาสี่ถึงห้าเส้นกับเป็นตัวละบาทนะครับ
โอ้ตัวละบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัวละหนึ่งบาทนะครับ
ตัวละบาทอุ้ยใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ครับ
นี่คือตัวละบาทนะครับ
มันเอาขึ้นมาพักไว้กับที่นี่กัดกันตายเนี่ยนะครับกัดตายตัวตายกัดตายไปเพราะมันมันแออัดนะครับ
อ๋อ เพราะมันมันส่วนหลายเนาะครับพี่เนาะ
ครับส่วนหลายส่วนหลายครับ
นะครับ นี่นี่นี่คือตัวละบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดสนใจเด้อผู้ใดคิดว่าอยากเอาไปเลี้ยง
นะครับประมาณ ครับผม
อ่า ใส่บ่อดินบ่อหยังนะครับ
อ่าครับ
เอาไปปล่อยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่นะครับตัวตัวละบาทแข็งแรงชัดเจนครับ
ตัว แข็งแรงนะครับ อันนี้หนึ่งบาทนะครับ
ครับผม ฝั่งนี้ก็ลดลงมาฝั่งนี้ก็อยู่ที่ แปดสิบตังค์นะครับตัวนี้สามถึงสี่นิ้วนะครับ
อ๋อ สามถึงสี่นิ้วนะครับ แปดสิบตังค์
โอ้ตัวนี้ตัวน้อยครับฟังตัวที่ฟังตัวนี้ตัวนี้ตัวละห้าสิบตังค์ตัวนี้
อ๋อ
สามนิ้วตัวนี้สามถึงสี่นิ้วพอได้ครับ ยังเบิดได้ไง ขายดี
ขายดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับขายดีลูกปลาปลาดุกนี่ มีคนมาซื้อไปเลี้ยงได้ตลอดนะครับขายดีหลวงหลายนะครับ
โอ้โห
เนี่ยตัวนี้สามสิบตัวนี้แปดสิบตังค์นะครับ
แปดสิบตังค์นะครับ
ครับครับ
บัดนี้วิธีผสมพันธุ์ยากบ่ครับ คือคือคือจั่งใดคือจั่งใด
ก็บ่บ่ยากครับบ่ยากแต่ก็บ่ง่ายนะครับเพราะ
อ๋อบ่ยากนะครับบ่ยาก
ซุมนี้ใส่ผมใส่ไอ้ผสมเทียมครับใส่ใส่รีดไข่นะครับ ใส่รีดไข่ผสมเทียม
ใส่รีดไข่ผสมเทียมเอา
ครับผม
อ๋อ
จะเป็นตอนนี้ก็เป็นบ่ออนุบาลลูกปลา ลูกปลาลูกปลาดุกลูกปลาตะเพียนลูกปลานิ่น
มองบ่อบ่อที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
บ่บ่บ่ดินเลยครับท่าน
บ่อดินนะครับ
ที่อ่าได้ไปอ่าที่มีแผ่นขาวๆล้อมนะต้นนี้บ่อเลี้ยงกบนะครับ
อ๋อ
บ่อเลี้ยงกบเนื้อ
บ่อบ่อเลี้ยงกบเนื้อนะครับ
นี่ก็เป็น <coughs> เป็นบ่อเพาะนะครับเป็นบ่อผมเพาะอยู่ผมใส่บ่อซีเมนต์นะครับเพาะอยู่ในบ่อซีเมนต์ เวลาอนุบาลกับไปอนุบาลในบ่อดินนะครับ
ครับ
อย่างปลาหมอชุมพรตัวนี้ก็อายุอยู่ อ่าสามสิบวันนะครับสามสิบกว่าวันนี่ละ
อ๋อ
เดือนเดือนเดือนน้อยๆ
ครับบัดนี้วิธีการเลี้ยงปลานี่แต่ละปลาชนิดน่ะมันแตกต่างกันบ่ครับ
ก็แต่ละชนิดก็ว่าไงกินอาหารแตกต่างกันอยู่เด้
อืม
คือการให้อาหารเขาก็ต้องเบิ่งเอาว่า อ่าอ่าแต่ละบ่อมันอยู่กับบ่อเลี้ยงนำนะครับ
ครับ
อ่าแต่ละชนิดเขาต้องดูความเหมาะสมของบ่อคืออย่างปลาปลาหมอชุมพรนี่
ครับ
ผมไม่เลี้ยงอ่ะในบ่อดินนี่ผมไม่เลี้ยงตารางเมตรหนึ่งอ่ะบ่เกินบ่เกินเจ็ดสิบตัว
อ๋อหนึ่งตารางเมตรต่อเจ็ดสิบตัว
หนึ่งตารางเมตรครับผมคืออย่างปลาดุก
นะครับอย่าเกินนี้
ปลาดุกนี่อ่าตารางเมตรหนึ่งบ่เกินร้อยตัว
ครับผม
แล้วปลาตะเพียนปลาตะเพียนนี่อ่าให้สามถึงห้าตัว นะครับ
ครับ
ปลานิลคือกันปลานิลก็สามถึงห้าตัวอีสมเอ่อพวกอีสมนวลจันทร์คือกันพวกหมู่นี้ก็เลี้ยงหนาหนาแน่นสิบ่ค่อยได้นะครับปลาปลาสิบ่ใหญ่นะครับพวกตระกูลปลากินพืช
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับ
นี่นะครับเคล็ดลับง่ายๆของเพิ่นอ้าวบัดนี้ย้อนไปจักปีครับพี่เริ่มมาเฮ็ดเกษตรแบบนี้
ผมเริ่มจริงๆนี่เริ่มปีสามสามห้า
ครับ
สองห้าสามห้านะครับ
ครับ
กับกับกับ
ก็ประมาณยี่สิบแปดปี
ครับประมาณนะครับประมาณนะ
ประมาณยี่สิบแปดปีนะครับบ่ให้เก่งก็อยู่บ่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดมาแล้วยี่สิบแปดปีนะครับ
ครับ ก็ ก็ ลองผิดลองถูกมามาหลายปีคือกันครับเป็นสิบกว่าปีมาสำเร็จจริงๆนี่น่าจะสิบปีหลังนะครับน่าจะน่าจะสิบปีหลังนี่แหละอ่าตอนแรกๆก็ล่มหัวซักหัวขวม
อืม คือกันนะครับ
<laughs> ครับผม
ครับทุกอย่างเนาะ
ครับผม
ทุกอย่างนะครับอ่าบัดนี้คันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเรียนรู้มาหยังนี่ได้บ่ครับนี่เกี่ยวกับการเลี้ยงปลานี่นะ
ยินดียินดีมากครับเพราะว่าผมเฮ็ดฟาร์มนี่เปิดมันนี่เพราะฟาร์มผมเป็นฟาร์มเปิดแล้วก็ในความตั้งใจผมนี่อ่าตั้งใจอ่าสิเฮ็ดเป็นห้องเรียนที่มีชีวิตนะครับทั้งด้านการประมงและเกษตรผสมผสานนะครับทั้งปศุสัตว์ทั้งอ่าอ่าการเกษตรนะครับทุกด้านผมจะผมผมจะมีทุกด้านนะครับอยู่ตรงนี้ผมจะมีทั้งเลี้ยงงัวนะมีอ่าเกษตรผสมผสานปลูกต้นไม้ไม่ยืนต้นไม้ให้ผลไม้ต่างปลูกหมดครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อ๋อ
ครับคือทุกอย่างอยู่นี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตดีๆนี่เองนะครับผม
ครับ แต่ว่าสุดยอดอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าบัดนี้คันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากมาเรียนรู้แบบเข้ามาศึกษาดูงานโดยแท้จริงนะครับว่าต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่วิธีขั้นตอนการการเลี้ยงแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี่อ่าต้องมาจั่งใดครับมามาจั่งใดแนะนำเพิ่นเพิ่นได้จั่งใด
คือขออย่าเรียกให้พี่น้องเอาใจมาเปิดใจมานะครับคือว่าเขาต้องปรับเปลี่ยนกล้าที่จะปรับเปลี่ยนกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพราะว่า
อืมครับ
เขาจะมองพื้นที่เขานี่คือมีที่หน้านี่มีที่ดินนี่ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบางคนว่าเออหน้านี่เฮ็ดเป็นแต่หน้าหรือคูนโพ่นปลูกบักพริกจังซี่ที่จริงมันเฮ็ดได้หลากหลายกว่านั้นเฮ็ดประมงก็ได้ปลูกต้นไม้อิหยังหลากหลายพืชเศรษฐกิจมีหยังมากมายที่ที่เฮาไอ้อ่าที่เฮารู้จักแต่เฮาบ่ได้เฮ็ดนะครับเฮาเฮาต้องเฮาต้องกล้าที่จะปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนและแก้ที่อะไรที่มันอ่าอิหยังมันบ่ถูกต้องหรืออิหยังมันน้อยๆนะครับทำน้อยให้ได้มากบ่แม่นเฮ็ดมากแล้วได้น้อยๆจังซี่บ่เอานะครับ
ครับ อืมครับ อ๋อ นี่นะครับเคล็ดลับง่ายๆของเพิ่นนะครับคันผู้ใดอยากมาเรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเนาะ
ครับผม
ให้มาเลยนะครับเบิ่งคลิปอาจสิบ่สะใจนะครับพ่อแม่พี่น้องครับให้มาเลยนะครับมาอยู่นี่เพิ่นสิสอนตั้งแต่อ่าวิธีการเริ่มต้นเลยเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับแล้วไปสู่การตลาดเลยนะครับตรงนี้เพิ่นก็ยินดีนะครับแบบครบวงจรอยู่หม้องนี้หม้องเดียวเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าครับพี่เนี่ยตัวนี้มันเป็นบ่อหยังครับ
ตัวนี้เป็นบ่ออนุบาลลูกลูกปลานะครับ
ครับ
อ่าที่ผ่านมาก็ลงลูกปลาดุกนะครับตอนนี้ขึ้นไปแล้ว แต่ตอนที่ที่มีนะตอนนี้ก็มีหอยนะครับ แต่
อ๋อ
หอยก็เอาขึ้นไปแล้วประมาณร้อยประมาณร้อยกิโลเศษๆแต่ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ครับ
ครับ
ครับ เพราะว่าไอ้หอยนี่เป็นของแถมนะครับ จากที่เลี้ยงปลาเพราะว่าหอยอาหารปลานี่บางเทื่อปลากินปลากินบ่เบิดเสียอาหารเหลืออ่าหอยกินต่อ
ครับ
แล้วก็ขี้ปลามันขี้ลงดินเนาะครับเป็นมูลมูลของปลาหอยกินนะครับตัวนี้กำไรสองต่อโดยที่ว่าไม่ได้ลงทุนเพื่อหอยแต่ว่าได้หอยครับ
ครับ อ๋อนี่นะครับได้อาหารเสริม
ครับ ครับตัวนี้เสริม
อาหารเสริมคือแล้วก็เงินก็คือรายได้เสริมอีกต่างหากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
รอบนี้ร้อยกว่ากิโลไอ้ซึ่งบ่ได้แต่บ่ได้ต้มขายไปกิโลละสามสิบบาท
อืม
ก็คือเอาว่ามันได้จักบาท
เราก็สามพันนะครับ
ครับครับ
มีบักหอยซื่อๆนะครับ
ครับฟรีๆครับฟรีๆและและก็ได้กินพร้อม
ฟรีๆนะครับ ได้กินพร้อมนะครับ
<laughs> กินพร้อมครับผม
สุดยอดบ่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ความคิดของเพิ่นแต่ละอย่างนะครับ คือแค่เอาหอยมาไว้อยู่ในอ่าสระซื่อๆนะครับก็
ครับแม่นครับ
ก็ได้เงินนะครับ มาใส่สามพันบาทนะครับ อ่าครับพี่กับการเลี้ยงปลานี่เขามีรายได้แบบใดครับนี่
ครับคือปลาแต่ละชนิดก็สิบ่สิบ่ซ้ำกันนะครับแล้วเพราะไอ้ค่า เอฟ ซี อาร์ ค่าต่างๆนั้นสิบ่คือกันเอาง่ายๆถ้าแนวเบิ่งภาพรวมๆคืออยู่นี่นี่อ่าจะเน้นขายลูกปลาเป็นหลักนะครับขายลูกปลาเป็นหลักขายจำหน่ายพันธุ์ปลาคืออ่าเฮาก็อ่าคือเฮ็ดมาปลาคุณภาพดีปลาแต่ละชนิดอิหยังอ่าดีบ่ดีเฮาก็สิสิบ่นำเสนอนะครับในส่วนหนึ่งเฮาก็เลี้ยงเป็นปลาเนื้อเองนะครับก็ถือว่าเฮ็ดน้อยอยู่คืออย่างปลานิลเนี่ย
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ผมก็แต่ละปีคืออย่างปีนี้ผมเลี้ยงปลานิลอยู่สามบ่อสามบ่อนี่บ่อหนึ่งก็ประมาณตันประมาณตันเศษๆนะครับตันตันเศษๆค่า
อืม
เอฟ ซี อาร์ ก็น่าจะอยู่ที่ว่าเอ่อประมาณสามสิบ สามสิบห้าบาทต่อต่อหนึ่งกิโลนะครับราคาขายราคาขายก็อยู่ที่กิโลละหกสิบบาท
ครับ อื
ประมาณหกสิบบาทนะครับ
มครับเพิ่นก็สิมีต้นทุนอยู่ประมาณอ่าตัวละสามสิบกว่าบาทเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผมครับผมประมาณประมาณนั้นครับ
ครับบัดนี้ก็ ราคาขายเพิ่นอยู่ที่อ่าหกสิบบาทนะครับตันละหกหมื่นนะครับเพิ่นประมาณการไว้ว่าแบบนี้นะครับอ้าวบัดนี้เรื่องขายลูกปลานี่นะครับเรื่องรายได้เป็นจั่งใดน้อ
อ่ารายได้ลูกปลาก็รวมๆหลายๆชนิดนะครับหลายๆอย่างก็ตีว่า อ่ารายได้ต่อเดือนเนาะเอาเป็นว่าต่อเดือนที่อ่าเฉลี่ยนะครับต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
สามถึงสี่ แสนนะครับได้บ่หลายปานใด
โอ้ยบ่หลายปานใดนะครับราย
นะครับ เฉพาะลูกเฉพาะลูกปลานะครับ
เฉพาะลูกปลานะครับรายได้เดือนละ สามแสนถึงสี่แสนบาทครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้คือ
แต่ตอนนี้ตอนนี้บ่ทันได้หักค่าค่าอาหารค่าค่าอาหารก็
อ๋อ
อยู่ประมาณต่อเดือนอยู่ประมาณแสนนิดๆนะครับประมาณประมาณประมาณแสนนิดๆอยู่
อืม ประมาณแสนนี้ก็ยังเหลือเป็นแสนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คืออ่ารายได้ของปราชญ์ชาวบ้านนะครับอ่าอยากให้พี่เว้าถึงว่าเราเฮ็ดแบบนี้มีการประสบปัญหาหยังบ่
ปัญหานี่มีมีแน่นอนนะครับ คืออย่างอ่าปัญหาเรื่องเรื่องโรคนะครับปัญหาเรื่องโรคเรื่อง อ่าไอ้อากาศเนาะภูมิอากาศต่างๆสามารถเฮ็ดให้คืออย่างฟ้าฟ้าปิดจั่งซี้คืออย่างฝนตกต่อกันหลายมื้อจั่งซี้ก็เฮ็ดให้อ่าปลาเราน็อกได้นะครับน็อกน้ำทั้งได้ทั้งไอ้ทั้งลูกปลาทั้งปลาเนื้อนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วไอ้ อ่าปัญหาต่อมาคือทิศทางอ่า คือการขายลูกปลาบางเทื่อเนาะเขาก็ บางเทื่อเราเฮ็ดลูกปลาได้หลาย เกษตรกรมาซื้อน้อยหรือบางเทื่อว่าเราคิดว่าสิได้โครงการจั่งซี้ก็บ่ได้จั่งซี้มันก็มีปัญหาอยู่แต่ว่าถ้าดี อ่าถ้าอ่าหน่วยงานที่รับผิดชอบของจังหวัดถ้าแม่นว่ามีการซื้อลูกปลานะครับซื้อลูกปลาอ่าแจกชาวบ้านโน่นนี่ก็ช่วยสนับสนุนแหน่เด้อเกษตรกรเอ่อ <laughs> คนยากนะครับ <laughs> ชาวบ้านบ้านเราคนศรีสะเกษครับ
ครับ ครับ ครับผมอยากให้พี่ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องครับเกษตรกร อ่าเกี่ยวกับแนวคิดการเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนี่ครับ
อ๋อครับตอนนี้อยากให้คิดว่าเป็นงานเสริมนะครับพูดง่ายๆว่าอ่าคนเรามันต้องกินนะครับคือปลานี่เป็นของกินแน่นอนทุกคนกินปลากินกบนะครับอ่าซึ่งฉะนั้นบ่ว่านานี่เฮ็ดเป็นแต่ข้าวนะครับเราต้องเลี้ยงปลานำเพราะข้าวนี่กินข้าวซื่อๆมันบ่แซ่บดอกมันต้องมันต้องมีปลานำมันต้องมีกับนะครับ อ่าที่แน่คือเราต้องอ่าปรับเปลี่ยนเจ้าของอย่าอย่าคิดว่าเราเฮ็ดบ่ได้นะครับ
ครับผม
ลองลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ถ้าถ้าบ่เข้าใจบ่ต่างใดเข้ามาเข้ามาหาผมผมจะยินดีให้คำปรึกษาไอ้ทุกท่านนะครับ
ครับอ่าบอกบอกบอกพิกัดฟาร์มเพิ่นนะครับอยู่ไสนี่ครับ
ครับอยู่สามสิบเก้าบ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่แปดนะครับบ้านโนนแดงตำบลยางอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ง่ายๆตรงข้ามอ่า อ่าโรงเรียนบ้านสังเลาโนนแดงถนนกับกันทรารมบ้านจาน
ครับผม
ครับอยู่ถนนกันทรารมบ้านจานมา ใกล้ๆนะครับติดไอ้ติดถนนลาดยางมามาสะดวกนะครับ
ครับ คันไปคันมาบ่ถึกมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
ครับมีครับอ่าศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าแปดหนึ่งนะครับศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าแปดหนึ่งนะครับ
ครับ
<laughs> เกือบลืมเบอร์โทรเจ้าของ
ครับเริ่มเบอร์โทรจากเขาลิ้นพันกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่านอกจากมีกบมีปลาแล้วก็ยังอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นอ่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
ลิ้นพันลิ้นพันนะครับ ครับผมเกษตรผสมผสานนำนะครับ
ก็ เกษตรผสมผสานนะครับผู้ใดสนใจก็อย่าลืมแวะมาชมนะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่วีระนะครับมาให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเกี่ยวกับการประมงเรื่องปลาเรื่องกบนะครับเกษตรพอเพียงขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
จากที่เราได้ชมคลิปแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นว่านะครับ การขุดบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยนะครับอ่าเพิ่นก็มีแนวใดหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเพิ่นเอาหอยไปปล่อยจังซี่นะครับก็เป็นทริคอีกหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้เรามีผลพลอยได้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ วิธีการเลี้ยงปลานะครับ ลูกปลาพันธุ์ปลานะครับ มีแนวเฮ็ดจั่งใดแนวคิดจั่งใดนะครับก็อย่าลืมเข้ามาแวะสอบถามเพิ่นได้นะครับ อยู่ที่อ่าบ้านโนนแดงนะครับ ตำบลย่างนะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็ขอจบคลิปหลักลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับ สวัสดีครับ